ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot Channel นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ทั้งชายและหญิงทุกเพศทุกวัย เป็นภาพรวมสถานการณ์ตลอดนะคะ สัปดาห์นี้เป็นดวงรายวันรายสัปดาห์แบบเหมารวมเลยนะคะ เราจะเริ่มพยากรณ์ตั้งแต่วันจันทร์ที่สองไปจนถึงวันอาทิตย์ที่แปดแบบภาพรวมนะคะ แบบภาพรวมเลย และคนวันเสาร์ขาสัปดาห์นี้วันพระตรงกับวันอาทิตย์ที่แปดนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระถวายดอกไม้ ถวายพวงมาลัยแม่ย่านางรถสำหรับคนมีรถนะคะ มาเรามาดูกันค่ะ เปิดใจกว้างๆนะคะ คนวันเสาร์ถึงแม้คุณจะเกิดวันเสาร์สิ่งที่หมอว่าพยากรณ์ในคลิปนี้อาจจะไม่เกิดกับคุณเลยก็ได้ เพราะว่าคนวันเสาร์เนี่ยมีความหลากหลายในเรื่องของวัยวุฒิคุณวุฒิบุญกุศลที่ทำก็ไม่เสมอเหมือนกันนะคะ เวลาเกิดเวลาตกฟากลัคนาราศีนักษัตริย์ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทางนะ ฟังไว้เป็นแบบเออรู้เท่าทันดวงชะตา แล้วก็ ใช้ดุลพินิจไม่ งมงายเนาะไม่งมงายดีกว่าเนาะฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ เลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชคท้ายคลิปค่ะ การทำบุญที่ตรงดวงสีมงคลท้ายคลิปค่ะ แต่บอกไว้ก่อนนะคะว่า ดูให้จบคลิปดีกว่า คุณจะได้รู้เส้นทางของสายบุญของคุณในสัปดาห์นี้นะคะ อ่ะไปเลยค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ไม่เจาะจงนะคะ ภาพรวมเท่านั้นนะ คนที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้สภาวะอารมณ์ของคุณค่อนข้างจะ หงุดหงิดง่ายๆ หรือว่าเซ็งๆในช่วงสามวันแรกของสัปดาห์นะคะ ประมาณนี้จะหงุดหงิดเบื่อเบื่อเซ็งๆ ในเรื่องของภาระหนี้สินการใช้จ่ายเอ่ออาจจะมีเรื่องของกระทบจิตใจ แต่พอหลังจากกลางสัปดาห์ไปต้นไป ทุกอย่างจะคลี่คลาย แล้วทุกอย่างจะสร้างรอยยิ้มให้กับคุณ และจะมีเรื่องดีๆเข้ามาสร้างรอยยิ้ม เพราะฉะนั้นต้นสัปดาห์นะคะจันทร์อังคารพุธนะระมัดระวัง เรารักษากายรักษาใจหน่อยแล้วกันนะคะ ทีนี้เรามาดูภาพรวมการทำงานนะคะการทำงานของคนที่เกิดวันศุกร์ภาพรวมสถานการณ์นะคะ มีหลากหลายอาชีพเลย แต่หมอว่านมองว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่คุณไม่ค่อยอารมณ์ อารมณ์ไม่ค่อยแจ่มใส ไม่ค่อยเบิกบาน ไม่เหมือนคำว่าต้นสัปดาห์ ไม่อยากทำงาน เบื่ออยากลาพักร้อน อยากลาหยุด อยากหนี อยากไม่อยากรับผิดชอบอะไรแล้ว หรือว่าภาระมันเต็มบ่าสองมือเหลือเกิน ก็รู้สึกหงุดหงิดนะในช่วงสามวันแรกนะคะ จันทร์อังคารพุธก็ต้องระมัดระวัง มันก็เลยไม่รู้จะบอกว่ายังไงดี มันมันพอ อะไรที่มันคาราคาซังสร้างเรื่องปวดหัวก็จะเกิดขึ้นช่วงต้นสัปดาห์นี้แหละค่ะ และสุดท้ายพอกลางสัปดาห์ไปจนถึงปลายสัปดาห์ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ มันก็จะคลี่คลายลง ก็ก็ปรารถนาให้คุณเป็นแบบนั้นแล้วกันนะ ทีนี้มาดูในเรื่องบอกทำบุญก่อนดีกว่า คนวันเสาร์วิธีการแก้เคล็ดนะคะทำบุญนะคะ เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะทำบุญเกี่ยวกับผู้ป่วยหรือว่าโรงพยาบาลสงฆ์เดี๋ยวนี้มีมูลนิธิรับทำบุญออนไลน์ง่ายๆทำบุญแก้เคล็ดดวงต้นสัปดาห์ดีกว่าค่ะ ปัดเป่าอุปสรรคให้มัน จากกระจ่างไปหรือว่ามองเห็นอะไรได้ชัดขึ้นไม่บดบังจนทำให้จิตใจเราหมองมัวนะคะเน้นย้ำว่าทำบุญก่อนเปิดเปิดศักราชเขาเรียกว่าเปิดอาทิตย์มาเนี่ยทำบุญเลยถ้าให้ดีถ้าดูคลิปนี้อยู่ให้ทำเลยค่ะนะคะ หลังจากจบคลิปนี้ทำได้เลยนะดวงการงานนะคะเรามาระวังความไม่เข้าใจกันระหว่างหุ้นส่วนสัญญาแม้กระทั่งคนที่ทำงานร่วมกันกับเราหรืออาจจะได้รับข่าวคืออยู่ดีๆคนที่ทำงานคู่กับเราอาจจะล้มป่วย หยุดงานไปภาระงานจะทุ่มเทมาที่ทางคุณนะคะหรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานเก่งๆลาออกจากบริษัทไปก็งานทุกอย่างก็จะเทมาให้กับคุณนี่คือสิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นกับบางวาสนาบางดวงชะตาที่เกิดวันศุกร์ในเรื่องของการรับรับรับเขาเรียกว่ารับภาระนะมันจะเป็นช่วงเนี้ยสุดท้ายด้วยศักยภาพความสามารถของคุณมันจะเหนื่อยหน่อยแต่คุณก็จะผ่านมันไปได้ด้วยดีนะคะก็ถือว่าใช้ได้นะคะไม่ไม่น่าเครียดกังวลแต่มันอาจจะมารุมมาตุ้มกันในช่วงต้นสัปดาห์แค่นั้นเองนะคะรู้สึกหงุดหงิดใจรู้สึกไม่แฟร์ในการเกิดขึ้นในองค์กรหรือในต่างๆนานาอยากหนีอยากลาออกแต่สุดท้ายบอกตรงๆค่ะทำไปเถอะช่วงนี้กอดงานไว้ให้แน่นตกงานหางานยากบอกได้เลยไม่อาจารย์หัวหลายๆท่านก็บอกแล้วเศรษฐกิจแบบนี้กอดงานอย่างเดียวค่ะกอดเลยค่ะอย่างน้อยคุณมีเงินเดือนนะคะอย่าคิดแบบนั้นนะคะมีงานมีเงินนะคะอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยแต่ก็ดีกว่าเราไปว่างงานเนาะนะคะทีนี้เรามาดูภาพรวม อาชีพที่เห็นเด่นชัดนะคะของคนที่เกิดวันเสาร์แบบภาพรวมอาชีพที่เห็นเด่นชัดเด่นชัดนะคะจะเป็นอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของ การทำธุรกิจภัยเขาเรียกว่า แบบกงสีที่เป็นภาคการเกษตรทำแล้วก็พยายามดึงตัวเองเข้ามาในสู่ระบบของการขายบนออนไลน์ ดี ไอ วาย หรือว่าผลิตภัณฑ์ทำแปรรูปสินค้าอะไรแบบนี้ค่ะบอกได้เลยว่าคนที่ทำการเกษตรแม้ว่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่หมอว่าเชื่อว่ายังมีทางรอดและมีแสงสว่างที่จะทำให้สินค้าของคุณเป็นที่ยอมรับในบางกลุ่มและก็มีลูกค้าเข้ามาแบบไม่ต้องบูมแต่ก็มีลูกออเดอร์เข้ามาต่อเนื่องเรื่องของการแปรรูปผลไม้แปรรูปถั่วผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับพืชผักผลไม้อันนี้ยังคงไปได้ดีอยู่นะคะคนรับเหมาก่อสร้างสร้างบ้านต่อเติมรีโนเวทบ้านซ่อมแซมบ้านนะคะรวมถึงการทำบ้านน็อกดาวน์บ้านเคลื่อนที่จะเป็นที่ต้องการในช่วงสัปดาห์นี้แต่มันมีจังหวะหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการเงินที่จะเป็นเงินหมุนเวียนเพราะฉะนั้นคนวันเสาร์นะคะต้องระมัดระวังเรื่องของการหมุนเวียนการเงินเกิดขึ้นสัปดาห์นี้มีภาระต้องจ่ายเงินนู่นจ่ายเงินนี่แต่มันก็มีบางดวงชะตาที่โชคดีคือเคลียร์หนี้สินได้สำเร็จก็ถือว่าเป็นเป็นโชคดีของเขาเห็นไหมคะบางคนเนี่ยเกิดวันเสาร์เหมือนกันบางคนปิดหนี้ได้บางคนปิดหนี้ไม่ได้ดังนั้นมันมีดวงของคนปิดหนี้ได้และลาออกจากงานเพื่อไปทำธุรกิจส่วนตัวและเก็บเงินก้อนได้สักพักหนึ่งแล้วก็จะมีเกณฑ์จ่ายในเรื่องของการวางแผนในการ ทำธุรกิจส่วนตัวไม่ได้ต้องการแต่ว่าการทำธุรกิจของคนวันเสาร์นะคะถ้าตัดสินใจจะออกในเดือนนี้มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปต้องทำใจนะต้องค่อยๆเป็นค่อยไปแต่สุดท้ายมันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะคุณมีทรัพยากรอยู่แล้วเนาะคุณมีความพร้อมแล้วอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะเหนื่อยหน่อยนะคะทีนี้เรามาดูภาพรวมการเงินการเงินก็คือการหมุนเวียนขึ้นลงเลยค่ะได้มาจ่ายไปภาระหนี้สินการเคลียร์หนี้การลงทุนจะมีโอกาสเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะมาดูความรักกันบ้างอ้อ ดวงอุปถัมภ์นะคะถ้าคนทำงานตามองค์กรต่างๆต้องมีการดีลงานกับเพศหญิงจะให้การอุปถัมภ์ที่ดีค่ะนะคะติดต่อสื่อสารคุยกับเพศหญิงเขาจะเมตตาคุณสนใจในผลิตภัณฑ์ของคุณสนใจในรูปแบบการผลิตหรือว่าคุณจะค้าขายกับลูกค้าเพศหญิงได้ดีโดยเฉพาะวัยกลางคนขึ้นไปนะคะทีนี้เรามาดูภาพรวมนะคะในเรื่องของความรักกันบ้างความรักแบบคู่แบบหนุ่มโสดสาวโสดมีเกณฑ์พบรักไหมยังไม่ใช่เวลาของคุณค่ะคุณโฟกัสที่เรื่องของการทำมาหากินเป็นหลักก็คงยังไม่ได้รีบร้อนนะคะดวงความรักจึงไม่เด่นเนาะทีนี้เรามาดูแบบคู่รักกับสามีภรรยาเหมือนกับกลมเกลียวกันมากขึ้นเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานคนที่อยู่ภายใต้การรับผิดชอบของคุณคุณต้องมีเกณฑ์เสียเงินให้กับบุตรหลานอาจจะเป็นค่าเรียนพิเศษค่าเสื้อผ้าค่าอะไรจีปาถะมีโอกาสเกิดขึ้นก็จะเป็นเรื่องของบุตรหลานคนที่อยู่ภายใต้การรับผิดชอบของคุณนะคะแต่คนทำงานที่ทำใช้ธุรกิจหรือว่าใช้พื้นที่ดินตัวเองมีทรัพยากรมันจะบูมนะคุณกระโดดตัวเองแปรรูปผลิตภัณฑ์ของคุณนะระดมสมองนะมันจะดีต่อยอดไปได้นะคะคิดไม่ออกตอนนี้แต่ปลายสัปดาห์มีลุ้นคิดออกแล้วก็เป็นที่ตอบรับขอให้สู้ขอให้รับขอให้ให้ให้ลุยๆหน่อยนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของเลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชคนะคะเลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชค สัปดาห์นี้เราดูกันเริ่มวันจันทร์ที่สองเนาะไปจนถึงวันอาทิตย์ที่แปดหมอวาดก็เลยจึงเรียนว่ามันไม่ได้ตรงกับวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกของบ้านเราทีนี้มันก็เลยกลายมันก็จะมีลูกดวง inbox เข้ามาว่าเอ้ยขอเพื่อนบ้านก็ได้อ่ะจัดไปค่ะเพื่อนบ้านก็ได้บันดาลทรัพย์บันดาลโชคเดี๋ยวหมอวาด วันเสาร์นะคะบันดาลทรัพย์บันดาลโชคเลขโดดเลขเด่นเลขสี่ค่ะเลขสี่เลขสองเลขเก้าเลขหกสี่สองเก้าหกสำหรับคนวันเสาร์นะคะไปบวกลบคูณหารประกบกันเอาเองเนาะนะคะหมอว่าก็ไม่รู้ว่าเลขอะไรจะออกนะคะและโออยากจะแจ้งว่า ใครที่มีลอตเตอรี่แล้วอ่ะเอามาตรวจนะหมอวาดเพิ่งตรวจไปเมาส์มอยหน่อยนะคะคนวันเสาร์ค่ะเป็นเพื่อนคุยหมอวาดแบบหนึ่งหมอวาดตรวจมันเป็นเดือนช่วงเมษายนแล้วหมอวาดเก็บลืมไงเพราะว่ามีโควิดเขาเลื่อนการประกาศผลรางวัลถูกป่ะเราก็เลยเก็บลืมแล้วอยู่ดีๆเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจมั้งบางมันเก็บลืมไปแล้วด้วยอ่ะไปเจอโดยบังเอิญก็ลองเอามาตรวจอ้าวถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวนะคะ เพิ่งเอาไปขึ้นเพิ่งเอาไปไปทำไปแลกเงินมาเมื่อต้นเนี่ย เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วอืมเห็นไหมคะว่าลอตเตอรี่เก่าอย่าถ้าคุณยังไม่ได้ขีดค่าหรือว่าแปรรูปคุณตรวจซ้ำนะบางทีอาจจะถูกนะโอ้หมอว่าเกือบทิ้งแล้วเชียวจะเอามาพับกระทงแล้วเชียวแต่พอดีเอ๊ะทำไมใบนี้มันยังไม่ได้ตรวจจะทิ้งแล้วนะคะจะจะแปรรูปแล้วก็กลายมาตรวจอุ้ยถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวซะงั้นอ่ะอย่าลืมนะคะคนเราอ่ะบางทีทำบุญบุญเขาจะหนุนมาให้เราเจออะไรแบบเนี้ยที่มันยิบย่อยแบบเนี้ยโดยที่เราคาดไม่ถึงไอ้คำว่าคาดไม่ถึงเนี่ยมันดีนะถ้าเรามีบุญกรรมว่าสร้างวาสนาดีมากๆสร้างกรรมดีมากๆสร้างบุญดีมากๆไอ้คำว่าบังเอิญมักจะเป็นเรื่องดีค่ะเราจะต้องบอกโอ้ยโคตรโชคดีเลยโคตรโชคดีเนี่ยแหละคือเสียงของความบังเอิญนะคะอ่ะบอกไว้เท่านี้สีมงคลของคุณนะคะแหมไม่รู้ว่าสีกาลกินีคุณสีอะไรหมอว่าก็ลืมโฟชาร์ตไปละ แต่ถ้าเอาตามหน้าไพ่ม่วงค่ะ นะคะเอาม่วงโดดเด่นมากสำหรับคนวันเสาร์เลยนะคะอ๋อใช่ใช่คนวันเสาร์สีกาลกินีคือสีเขียวเนาะเพราะฉะนั้นสีที่โดดเด่นของคุณคือสีม่วงค่ะ จะไปพบผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงค้าขายกับเพศหญิงใช้สีม่วงค่ะจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะการทำบุญของคุณทำบุญกับมูลนิธิแล้วก็หมอวาดบอกไปในตอนต้นแล้วนะคะทวนคลิปได้เนาะเรียบร้อยค่ะสำหรับคลิปนี้หมอวาดแบ่งปันให้คุณได้ดูดวงคุณแบ่งปันและแชร์มันออกไปทุกหมอวาดก็อยากได้การแบ่งปันกลับคืนมาคือเราอยากได้โชคดีด้วยความบังเอิญเพราะเราทำด้วยการแบ่งปันคุณก็ทำคุณก็แชร์ไปด้วยการแบ่งปันวันใดก็ตามที่เราจนแต้มเราหาข้อมูลหาความรู้อะไรไม่ได้ บุญตรงนั้นในการแบ่งปันมามันจะดีดกลับมาในเป็นช่องทางให้เราเจอโดยบังเอิญข้อความขึ้นมาในสิ่งที่เราอยากรู้โดยบังเอิญเว็บนั้นเด้งขึ้นมาด้วยความอยากรู้โดยบังเอิญเราไม่รู้หรอกค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลจิตดลใจมาในรูปแบบไหนนะคะก็ขอให้คุณแบ่งปันและแชร์คลิปออกไปด้วยใจแบ่งปันค่ะสำหรับวันนี้หมอว่าลาไปก่อนนะคะคนวันเสาร์อย่าลืมกด subscribe กดติดตามหมอว่าด้วยค่ะสวัสดีจ้า